สวัสดีปีใหม่ พศ 2568 ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามารับฟังคลิปนี้ถือว่าเป็นวันดีนะคะ เป็นคลิปแรกของปี ของทางอสกหด้วยสำหรับใครที่เข้ามารับฟังเป็นคนแรกนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้มีความสุข แล้วก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็รวมทั้งปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายแหล่ ขอให้คนที่เข้ามารับฟังเป็นคนแรกนะคะ โชคดีทั้งตลอดปีนี้แล้วก็ตลอดไปเลยทีเดียว ขอบพระคุณนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะในวันสิ้นปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไปเที่ยวหรือว่าไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนกันบ้างเอ่ย ใครที่ยังอยู่ในช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองก็อย่าลืมนะคะ เมาไม่ขับ ถ้าเกิดว่าดื่มอยู่ก็ควรที่จะพักอยู่ที่นั่นเลย หรืออาจจะใช้บริการเพื่อน หรือว่าอาจจะใช้บริการแท็กซี่จะดีซะกว่านะคะ ก็เดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกคนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขออนุญาตที่จะมาแจ้งข่าวสาร เมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาในหลวงพระราชทานพระราชดำรัสแก่ปวงชนชาวไทยเนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ พศ 2568 ในวันที่ 31 ธันวาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสแก่ปวงชนชาวไทย เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ พศ 2568 ซึ่งมีความว่า ในโอกาสที่จะเริ่มต้นปีพุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้าขออำนวยพรปีใหม่ แก่พสกนิกรทั้งหลายโดยทั่วกัน
ในโอกาสที่จะเริ่มต้นปีพุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้าขออำนวยพรปีใหม่แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจที่ท่านทั้งหลาย มีน้ำใจไมตรี ร่วมกันจัดกิจกรรม และงานฉลองวันเกิดครบ6 รอบ ให้ข้าพเจ้าอย่างงดงาม ในปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา งานที่จัดให้นั้น มีมากมายหลายสิ่งหลายส่วน ซึ่งแต่ละคนแต่ละฝ่าย ต่างดำเนินการในส่วนของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงขอขอบใจทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ในปีที่แล้วมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นหลายอย่าง เรื่องที่ควรแก่การชื่นชมเป็นพิเศษ คือความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิก อันเป็นกีฬา นัดสำคัญที่สุดของโลก แต่ก็มีเรื่อง ที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้น เช่น อุทกภัย ซึ่งทำให้ประชาชนหลายจังหวัด ต้องประสบ กับความเดือดร้อน ข้อนี้ น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจอย่างสำคัญว่า วิถีชีวิตของคนเรานั้น ย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์ ผ่านเข้ามาเสมอ แต่ถ้าเรา ทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด เท่าที่แต่ละคนจะสามารถกระทำได้แล้ว ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆและดำเนินชีวิตได้ ด้วยความผาสุกสวัสดี ในปีใหม่นี้จึงขอให้ประชาชนชาวไทย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง โดยมีสติรู้ตัว และปัญญารู้คิดอยู่ตลอดเวลา ผู้ใดมีหน้าที่อย่างใดในบ้านเมือง ก็พึงกระทำให้สำเร็จผล เพื่อความเจริญมั่นคง และความสุขร่มเย็นของประชาชน และประเทศชาติ กอบด้วยศรัทธาในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ย่อมจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ คุ้มครอง รักษาทุกท่าน ให้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย และประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปี พุทธศักราช 2568 แก่ปวงชนชาวไทย โดยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างซ้ายเป็นพระปรมาภิไธยวปร และด้านล่างขวาเป็นพระนามาภิไธยสท เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพร ด้านซ้ายมีข้อความว่า พระราชทานพรปีใหม่ พศ 2568 พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย ส่วนด้านขวาของบัตรพระราชทานพร เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในกรอบลวดลายสีทอง ด้านบนของกรอบบัตรพระราชทานพร มีตราประจำพระราชวงศ์จักรี ส่วนด้านซ้ายของกรอบบัตรพระราชทานพร เป็นพระปรมาภิไธยวปร ด้านขวาของกรอบบัตรพระราชทานพร เป็นพระนามาภิไธยสท
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับพรปีใหม่สำหรับประสบนิกรชาวไทยทุกคน ต่อจากนั้นเดี๋ยวไปดูข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะมีข่าวประชาสัมพันธ์ของทางวัดอรุณ ซึ่งจริงๆแล้ววัดอรุณนะคะในช่วงของวันสิ้นปีก็คือเมื่อวานนี้ มีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีด้วย แล้วทางวัดก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าหลังจากสวดมนต์แล้วรู้สึกอิ่มเอมใจ รู้สึกเบิกบาน หลังจากนั้นก็รับปฏิทินมหามงคลกลับบ้านไปบูชา เดี๋ยวเรามาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ วัดอรุณราชวราราม พิมพ์แจกปฏิทินมหามงคลประจำปีพศ 2568 ฟรี เนื่องในวันปีใหม่ ก็จะเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จโดยขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา ทรงประทับบนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ จากรูปภาพบนหน้าจอเพื่อนๆคงจะเห็นนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นปฏิทินปีใหม่ ซึ่งทางวัดอรุณก็จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวไทยที่ต้องการ ดังนั้นนะคะ ใครต้องการปฏิทินปีใหม่ฉบับนี้ สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมไปได้ที่เพจวัดอรุณราชวรารามโดยตรงเลย ซึ่งมีการพิมพ์แจกฟรีเนื่องในวันปีใหม่นี้ โดยมีการอนุโมทนาขอบคุณช่างภาพนะคะ ก็คือคุณวสันต์วณิชากรไว้ณที่นี้ด้วย ดังนั้นพสกนิกรท่านใดนะต้องการปฏิทินปีใหม่นำไปประดับแขวนในบ้านหรือว่านำไปบูชาก็สามารถติดต่อไปที่วัดอรุณโดยตรงได้ โอเค วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของการเปิดศักราชใหม่นะคะ ปีพ.ศ. 2568 ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ใครที่คิดดีทำดีก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อาชีพการงานก้าวหน้ารุ่งเรือง ขอให้ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทอง มีกินมีใช้ ร่ำรวยไม่ขาดสาย แล้วก็ขอให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์สักที ขอให้ประชาธิปไตยจงเจริญ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมเอ่ย อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ตลอดทั้งปีตลอดทั้งชาติเลยจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ